สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราในช่อง
เที่ยวไปรีวิวไปค่ะ
เย้ อ่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดตัวสมาชิกใหม่ของบ้านกัน
อยากให้ทุกคนทายนะคะว่าคืออะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก
และนี่นะคะก็คือสมาชิกใหม่ของบ้านเรานั่นเอง
น้อนตาย
น้องต่ายนั่นเอง กิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊
อุ๊ย
ว เดี๋ยวนะ อ่ะอ่ะ มีความหิวนะคะ ซึ่งน้องกระต่ายสายพันธุ์นี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอบค่ะ น้องมีสีเป็นสี frosty นะคะ แล้วก็เป็นเพศผู้อายุน้องแค่ สี่สิบห้า วันเองค่ะ ซึ่งฟาร์มที่เราไปรับมาเลี้ยงนะคะ ก็คือบุญส่งแรบบิทฟาร์มค่ะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ เย่เย่ โอ้ยกินอย่างเดียวเลยอะ
มันเคี้ยวอยู่อะแม่
ไหนไหน ไหนโชว์ความหล่อให้ทุกคนดูหน่อยครับ โอ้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  ไหนโชว์ความหล่อหน่อยครับ
ดิน
<laughs> วางวางวาง โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ น้องยังไม่มีชื่อเลย ซึ่งวันนี้เราก็ ตกลงกันนะคะว่า คือทุกคนในบ้านอ่ะ เขาก็อยากจะเป็นคนตั้งชื่อให้น้องเนาะ เราก็เลยตกลงกันว่า โอเค เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อที่เราอยากตั้งอ่ะ ใส่กระดาษแล้วก็จับฉลากกัน เราก็จะมาจับฉลากกันในวันนี้ตอนท้ายคลิปนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ จะมาบอกวิธีการ เลี้ยงน้องเนาะ ก่อนที่จะ รับน้องมาเลี้ยงต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง อย่างแรก อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นความพร้อมเนาะ ความพร้อมในที่นี้ เอ่อ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเนาะ จะต้องเป็นความรู้เบื้องต้นของการที่จะรับ เอ่อ สัตว์นั้นๆที่เราแบบอยากจะเอามาเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เราต้องไปศึกษาเนาะ ในถามว่าหาจากที่ไหน เดี๋ยวนี้ในโลกโซเชียลเนาะ มันก็จะมีทั้งพวก อ่ะ YouTube อย่างเงี้ย ก็หาดูได้ จาก Google ก็ดูได้หลายที่เลย มีความรู้เยอะแยะมากมาย คนที่เขาแบบเคยเลี้ยงมาก่อน เขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันในการเลี้ยงน้องนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือเราจะต้องมีเวลาให้เขาด้วย แล้วเราก็จะต้องรักสัตว์จริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ อยากเลี้ยงเฉยๆ ฉันมีเงิน ฉันจะซื้อ ตัวนี้ตัวแพงๆมาเลี้ยงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่จิตใจเราเองอ่ะไม่ได้พร้อมที่จะแบบดูแลเขาอย่างเงี้ย เขาก็ไม่
ไม่หาความรู้ก่อน
ใช่ เขาก็ไม่โตแล้วเขาก็ไม่รอดด้วย นะคะ แล้วก็ในลำดับต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เนาะในการที่แบบจะเตรียมเลี้ยงน้องละกัน อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นขวดน้ำแบบนี้เลยที่เราแนะนำนะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นขวดน้ำแบบนี้ ถ้าเราใช้ชามหรือจานนะคะ มาใส่น้ำให้น้อง ซึ่งน้องกระต่ายเนี่ย เห็นไหม เขาจะมีจมูกกับปากที่ชิดและติดกัน เวลาเขาก้มไปทานน้ำอะค่ะ มันจะทำให้จมูกเขาลงไปในน้ำ แล้วก็จะเกิดอาการสำลัก แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตามมาหลายอย่างให้เขาไม่สบาย นำไปสู่การต้องไปรักษาหาหมอนั่นเอง แล้วก็ขวดน้ำแล้วก็จะมีอะไรอีก ที่สำคัญคือ ทุกคนอาจจะถามว่า เฮ้ย อึน้องเหม็นไหม เราแนะนำน้องอ่ะ คือจริงๆก็เหมือนแมว น้องก็มีห้องน้ำเหมือนกัน ฝึกให้อึให้ฉี่ได้เหมือนแมวเลย เขาจะมีห้องน้ำของเขาเองนะ ห้องน้ำเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรา เราแนะนำให้เป็นห้องน้ำในขนาดใหญ่หน่อย เพราะว่าที่ต้องเป็นห้องน้ำใหญ่เนี่ย เพราะว่าเราจะเอาชามใส่อาหารใส่หญ้าเขาอะค่ะ ขึ้นไปวางไว้หนึ่งชามเนาะ ใน ในห้องน้ำอะ ซึ่งกระต่ายอะ เขาจะมีนิสัยที่กินไปอึไป แล้วก็ฉี่ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าในห้องน้ำเราจะทำยังไง ไม่ให้มันมีกลิ่นหรือมีกลิ่นให้น้อยที่สุด ก็เหมือนแมวเลยที่จะต้องมีทรายดับกลิ่นนะอะไรเงี้ย แต่ในส่วนของกระต่ายเราอะ เราใช้เป็นแผ่นรองซับ แผ่นรองซับในที่นี้มันก็มีหลายแบบมากเลยค่ะทุกคน ก็จะมีแผ่นอ่ะของเด็กของผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็ของสัตว์เองก็มี ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะของคนก็เอามาใช้กับกระต่ายได้นะ เอามาใช้กับสัตว์ได้ เราเอามาปุ๊บ เราก็มาตัดในขนาดที่มันพอดีนะคะ แล้วก็ไปใส่ไว้ใน ในห้องน้ำของกระต่าย แล้วก็โรย เขาเรียกว่าขี้เลื่อยเนาะ ขี้เลื่อยอัดแท่ง หรือจะเป็นพวกถ่านก็ได้ หรือจะเป็นทรายแมวก็ได้ โรยเข้าไปข้างในห้องน้ำเขาอะค่ะ ตรงแผ่นรองซับฉี่อะ นั่นแหละ เวลาเขาฉี่เขาอึก็คือกลิ่นมันแบบ ส่วนตัวที่เลี้ยงเองนะ เลี้ยงในห้องแอร์ด้วยนะ ไม่มีกลิ่นเลย ไม่ได้กลิ่นอึหรือฉี่น้องเลย แล้วจะบอกว่าอึกระต่ายนี่คือแบบแห้งแล้วก็กลมดิกเลยอะ คือสามารถใช้มือหยิบ แล้วก็ทิ้งได้เลย อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับอุปกรณ์เลี้ยงน้อง อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นคอก คอกหรือกรงเนาะ แต่สำหรับเรา เราเลือกเป็นคอกนะคะ คอกด้านหลังเนี่ยค่ะ คอกไม้ อันนี้เราก็สั่งมา บอกราคาได้ไหม <laughs> หรือว่าจะบอกแหล่ง อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ทำ
ถ้าในจตุจักรก็ประมาณสองพันบาท
อืม
ก็ราคา ถ้าราคาใน Shopee ก็จะอยู่สองพันสองอะไรเงี้ยสองพันหนึ่งสองพันสองบวกค่าส่งก็ประมาณสองสองพันสาม
โอเค ก็แล้วแล้วแต่ทุกคนเนาะ ใครสะดวกเป็นกรงใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นคอกแบบนี้ แต่ที่เราเลือกคอกมาเพราะว่า
ในอนาคตอะ
เราวางแผนว่า <laughs> จะรับน้องมาเลี้ยงเพิ่มอีกเนาะ เราก็เลยอยากได้เป็นกรง แล้วก็ เอ้ย อยากได้เป็นคอก แล้วก็สามารถ เออ เข้าไปเล่นกับเขาได้ด้วย แล้วก็อยากมีแบบ ของเล่นอะไรอีก อุปกรณ์อีกหลายอย่าง แต่อันเนี้ยที่เราบอกไปคือเบื้องต้นที่จะต้องมีให้น้อง แล้วก็อาหารของน้องสำคัญมากๆ เพราะกระต่ายเนาะ เขา ระบบสำคัญในร่างกายเขาคือระบบ การย่อยการกินอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหลักๆเลยกระต่ายอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ เขาต้องทานหญ้าแห้งนะ และอันนี้เราก็ได้มาจากฟาร์มนะคะ เป็นหญ้าแห้งของกระต่ายเนาะ หลักๆแล้วเราจะให้หญ้าแห้งนะคะ มี มีสองชนิดก็คือเป็นหญ้าอัลฟาฟากับหญ้าทิโมธี ซึ่งหญ้าอัลฟาฟาเนี่ยจะเหมาะสำหรับกระต่ายที่มีอายุไม่เกินหกเดือนเนาะ ส่วนหญ้าทิโมธีก็จะเป็นกระต่ายที่มีอายุหกเดือนขึ้นไปค่ะ และหญ้าแห้งมันก็จะมีทั้งแบบแบบสับแบบละเอียด แล้วก็เนี่ยเป็นหญ้าให้ให้ให้ดูแบบหยาบแบบนี้เนาะ
แบบสับสำหรับเด็ก
อันนี้เป็นของที่เราได้มาจากฟาร์มนะคะ ซึ่งเป็นหญ้าอัลฟาฟานั่นเอง เพราะว่าน้องมีอายุเพียงแค่สี่สิบห้าวันค่ะ ใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็ ถ้าใครพูดถึงอาหารเม็ดก็แล้วกันเนาะ อาหารเม็ดเนี่ยทางฟาร์มเขาก็แนะนำว่าให้มาเป็นอาหารเสริมสำหรับมื้อเย็น เราก็ให้น้องแค่มื้อเย็นเนี่ยเพียงแค่ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ อาหารเม็ดเอาให้ดูตัวอย่างหน่อย นี่ นี่เป็นอาหารเม็ดที่ได้มาจากฟาร์มนะครับ นี่ จะบอกว่าจริงๆแล้วขี้เลื่อยอัดแท่งอะ คล้ายๆอาหารเม็ดเลยนะ อัด อัดมาแบบนี้เลยนะ ขี้เลื่อยอะ แต่ว่าสีมันจะแบบสีขาวๆกว่านี้ แต่อันนี้เป็นอาหารน้องนะคะ ที่ได้มาจากฟาร์ม น้องไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอาหาร กระต่ายไม่ ไม่ อ่า ไม่ใช่สัตว์ที่จะเบื่ออาหาร ง่ายหรือว่าอะไรเงี้ย เขา เขาจะกินแบบนั้นเดิมๆซ้ำๆได้ตลอดสำหรับอาหารของเขา อีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออาหารสดเนาะ ที่ทุกคนเห็นทั่วไปว่าจะเป็นผลไม้สดให้น้องกระต่ายพวกแครอทพวกผักอะไรอย่างเงี้ย พวกหญ้าขนอะ อันนั้นเราสำหรับกระต่ายเล็กนะคะ เราไม่แนะนำเลย เพราะว่า อาจจะทำให้น้องท้องเสียได้ถ้าให้ในปริมาณที่มากเกินไปเนาะ เอาที่ฟาร์มเขาให้มาดีกว่านะคะ จะเป็นหญ้าแห้งเนาะ แล้วอึน้องอะ เวลาดูอาการน้องนะ สังเกตกระต่ายง่ายๆ ก็ดูที่อึน้องละกันเนาะ อึเขาจะแห้งเป็นเม็ดๆเลยอะ เขาเรียกอะไรนะ เม็ดเท่าหัวหมุดเหรอที่
หัวเข็มหมุดถ้าเป็นกระต่ายเล็ก
เออหัวเข็มหมุด จริงๆน้องกระต่ายสุขภาพที่ดีจะเป็นอึแห้งๆเป็นก้อนเลยอะ
เป็นก้อน
หยิบได้เลยอะ
กลม
ไม่มีกลิ่นเลยนะ จริงๆ ถ้า ถ้ามีกลิ่นก็คือเป็นกลิ่น กลิ่นหญ้าเนี่ยแหละที่มีกลิ่น สำหรับที่เราเลี้ยงไม่มีเลยนะ เคล็ดลับของ ของเราก็บอกทุกคนไปหมดแล้วเนาะว่า เอออย่างห้องน้ำกระต่ายเนี่ย คนอะเวลาเลี้ยงสัตว์อะก็จะกังวลเรื่องอึเรื่องฉี่เรื่องกลิ่นของอึของฉี่เป็นหลักมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูอีก นี่ อันนี้ก็คือ ขี้เลื่อยอัดแท่งนั่นเอง เดี๋ยวเราให้ดูเม็ด นี่ เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า กินไม่ได้ อืม เป็นกลิ่นขี้เลื่อยจริงๆนะ เนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย อุ้ย แล้วก็เราก็โรย ใช้นิดเดียวเอง โรยไปในพื้นห้องน้ำน้อง เราก็จะเป็นตัวนี้ ที่เราซื้อมาใช้ จริงๆมันเป็นแผ่นใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่ ไม่รื้อให้ดูได้ไหมอ่ะ อ่ะ รื้อก็ได้ นี่ จริงมันเป็นแผ่นใหญ่ แล้วเราก็เอามาตัดเอา นี่ เป็นแบบนี้ แล้วก็ไปลอง แล้วก็เอาขี้เลื่อยเนี่ย โรย ง่ายๆเลย ไม่มีกลิ่น อันนี้รับประกันเลยค่ะ มันดีตรงที่น้องกิน น้องกินหญ้าแห้งอะเนาะ แล้วก็อาหารเม็ดของเขามัน มันจะไม่มี ไม่มีกลิ่น หรือกลิ่นอึอะไรเงี้ย ไม่มีในลำดับต่อไปเนาะ อันนี้เราตื่นเต้นมาก จะช่วงท้ายคลิปแล้ว เราอยากให้น้องมีชื่อ เราก็จะมาเขียนชื่อน้อง แล้วก็จับฉลากกันดีกว่า น้องจะได้มีชื่อ ดีใจไหมครับ
<laughs>
เขียวตุ้ยเลย ดีใจครับ
อย่างนั้นละอยากอยากให้น้องชื่ออะไร
อยากให้ชื่อบันดี้บันจี้เพราะว่ามันมีหนังเรื่องนึงอ่ะมันเหมือนกันมากเลยเนี่ยแต่หูมันจะขึ้นมันไม่ได้ลงแบบนี้
อยากชื่ออะไรครับ
หนังเรื่องอะไร
ใช่เออ
ที่มีช้างเอ๋อ
ฉางเอ๋อ
ที่มันคล้ายๆผู้หญิงอะ
ที่อยู่บนพระจันทร์นะ
ใช่
ไปแล้ว ไปแล้ว หมดยัง
อ่าแล้วนะออมออมอ่ะ
จริงๆอยากให้ชื่อน้องมีตังเนาะ เราก็แบบ <laughs> จริงๆอ่ะ คนไทยก็ชอบตั้งชื่ออะ น้องมีตัง มีเงิน มีทองอะไรเงี้ย ก็เหมือนเป็นอะไรที่ดีอะไรอย่างงี้ ก็เลยอยากให้ชื่อน้องมีตังครับ
ส่วนผมอยากให้ชื่อน้องลมนะครับเพราะว่า กระต่ายอ่ะเป็นสัตว์ที่รักสะอาดมากๆแล้วก็เนี่ยเวลาถ้าเราจับเขาเล็กๆนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแบบว่าเลียขนทำความสะอาดเขาละก็ตอนเนี้ยกระแสละครนะครับคุณชายสะอาดนะครับพระเอกก็คือ
ไม่ใช่ จังหวะหัวใจนายสะอาดนั่นเอง
จังหวะหัวใจ นายสะอาด
ซึ่งพระเอกอ่ะ เป็นคนรักสะอาดมาก
พระเอกพระเอกชื่อลมอ่ะเราก็อยากให้น้องอ่ะชื่อลมนะแล้วก็เรียกง่ายๆหน่อยน้องลมแล้วสีเขาก็เหมือนแบบหมอกหรือลม
อ้าวมีอยู่ก็ไม่บอก
อันนี้ครับ
พวกเนี้ย
เวล
อ่า
เวลากระต่ายมันกินรู้สึกแบบ
ก็งั้น เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปเขียนชื่อกันก่อนนะครับ ปอบปอบ โอเค อันนี้เป็นอุปกรณ์เขียนชื่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันเลย นาราอยากให้น้องชื่ออะไรนะ
อยากให้น้องชื่อว่าบันจี้
บันจี้ บันจี้เขียนยังไง
โอ้ย
เขียนตรงตัวไปก่อนนะ บันจี้ ของคุณพ่อชื่อ
หิวหิว
คุณลม ของคุณแม่ชื่อ น้องมีตัง น้องมีตัง
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
แทเรน มาเริ่มกันเลย ให้ใครจับดีให้
อย่าเพิ่ง หรือว่าเราจะให้มีตังค์เป็นคนเอ้ยไม่มีตังค์
เออเออ
ให้ให้กระต่ายเป็นคนเลือก
ดีดีดีว่าน้องน้องจะไปหาก้อนไหนเดี๋ยวเราเอาอาหารถูไว้ก่อน
ก็ก็นะ ไม่ใช่ แล้ว เอาเดี๋ยวเราจะเอาอาหารมาวางบน
กระดาษอ่ะ
อันนี้ดีกว่า เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นในจอไหม
ก็เล็กๆเอง
เดี๋ยวเราอุ้มน้องก่อน ว่าน้องจะไปหา ชื่อไหน อุ้ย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 
น้องจะแบบว่ามีความสุขได้ออกคลิป
อ่า
นี่ ไปเลย ไปเลือกชื่อหนูเลย
เรียกไหนครับ
อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งขวาง เอาลงก่อน อ่ะ หนูเอาชื่อไหน
เราจับ ตรงๆจะได้มีความเท่าเทียม
One two three ไป Go
ปล่อย ไปเลยเอาก็มาเลย
เออก็ตรง
No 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 no
ไป
เอากินหรือเปล่ากินหรือเปล่าไม่กินนะน่ะ
เออ ต้อง ต้องเป็นชื่อที่น้องยอมกินด้วยนะ
อ่า
น้อง น้อง น้องกินอาหารสิ อย่ากิน
อ่ากินแล้ว
กินอันนี้เหรอ
อุ๊ย มีความหลังกับอันนี้แน่เลย เราขอดูหน่อยนะคะ จริงๆเรากินทุกอันค่ะ
เฮ้ยยังไม่กินกินที่ไหน
เออ เรามาเปิดชื่อนี้ก่อน
ชื่อว่า
แท้แดน เห็นหรือเปล่า ทุกคนเห็นกันไหมอ่ะ
ลม
นี่
ลม
สุดท้ายเขาก็เป็น คุณชายสะอาดนั่นเอง
ดูกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับก่อน บ๊ายบายครับทุกคนก่อน โอ้ยคุณลมจะกินอย่างเดียวเลยครับ <laughs> บ๊ายบายครับ